1 ใน 29 องค์นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระปิดตาไม้รักตายพายหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
ฝังตะกรุดทองคำอุดผงชัยโรมันเสก3 ปี รุ่นฉลองมงคล
ครับ
84 จำนวนการสร้างเพียง
อืม
29 องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องนะครับวันนี้ผมจะนำเครื่องรางของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ มาให้ท่านผู้ชมชมรุ่นไหนกันบ้างนะครับติดตามชมกันในคลิปนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาชมเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญกันนะครับว่าเครื่องรางของขลัง รุ่นนี้นะฮะ เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาฟังจากแจ็คเสมานะครับจะเอาเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์รุ่นไหนมาให้เราชมกันนะครับ
นี่เลยครับ ผมขอแนะนำเป็นนี่เลยนะครับ พระปิดตาไม้รักตายพายโป่งฟ้าพิมพ์จัมโบ้นะครับ
ครับ ครับ
1 ใน 29 องค์นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าพระปิดตาไม้รักตายพายหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ
ครับ
ฝังตะกรุดทองคำอุดผงชัยโรมันเสก3 ปี รุ่นฉลองมงคล
ครับ
84 จำนวนการสร้างเพียง
อืม
29 องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
พระปิดตาเนื้อ ไม้รักตายพายนี้บรรจุผงรวยตะกรุดทองคำ1
ครับ
ดอกมีเกศา1 เส้นหายากครับ
ครับ
พุทธคุณเด่นทางด้านเกี่ยวกับโชคลาภการเงินหยิบจับอะไร จะมีทรัพย์เข้าตลอดเพราะพระปิดตาได้แช่ลงใน น้ำมันจันหอม
ครับ
เสกนานถึง3 ปีชนวนมวลสารจึงฉ่ำน้ำ
ครับ
พิธีส่วนตะกรุดทองคำหลวงปู่ได้จานบางๆไว้ในแผ่นใหญ่แล้วจึงม้วนตัดออกมาบรรจุใต้ฐาน
อืม ครับ
ถือว่าใครมีไว้ครอบครองถือว่าสุดยอดมากครับ
ครับ
ทุกองค์แช่ในน้ำมันจันหอมจะมีเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับ
ครับ
และจุดเด่นคือไม้ที่ใช้แกะสลักจะต้องเป็นไม้รักตายพายโป่งฟ้าเท่านั้น
ครับ
เพราะว่าในองค์พระปิดตาจะมีรูตรงกลาง
ครับ
ทะลุถึงศีรษะเพื่อจะได้บรรจุมวลสารพระผงชัยวรมันเกศาและรวมมวลสารที่พระปิดตาไม้รักตายพายจะหาได้ยากถือว่าเป็นไม้มงคลจะสร้างน้อยหายากสุดๆครับ
นี่
นี่ครับ ใต้ฐานก็จะอุดด้วยนี่เลยนะครับผงดินรวยเกศาตะกรุดทองคำ
อืม ครับ
โป่งฟ้าก็ขึงข้างบนนี้เลยนะครับ
ครับ
เป็นไม้รักตายพายครับเป็นพิมพ์พระปิดตาครับ
นี่นะ
นี่ครับงดงามมากหายากมากครับ
ใต้ฐานก็สังเกตได้ง่ายนะ
นี่ครับ ครับที่สำคัญนี่เลยครับ
ครับ
ลงในหนังสือด้วยครับชัดเจนมากครับนี่ครับ
นี่นะครับ
สร้างเพียง 29 องค์เท่านั้นนะครับ
ครับ
ปลุกเสกถึง3 ปีครับ นี่ครับเป็นพิมพ์จัมโบ้ครับหายากสุดๆครับ
นี่ครับ นี่ครับในหนังสือก็มีนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดจริงๆครับนี่ครับ มีองค์เดียวนะครับ ใครสนใจก็สามารถทัก เข้ามาเลยได้เลยนะครับ
นี่ครับในหนังสือก็มีให้ ศึกษานะครับ
นี่ครับชัดเจนมากครับเล่นง่ายเล่นจบครับนี่ครับ
นี่รายละเอียดนะ ที่สำคัญสร้าง29องค์เองนะครับนี่
ครับหายากสุดๆครับ
ฮะ นี่นะครับ
ท่านใดสนใจก็ ทัก add ไลน์มาได้เลยนะครับ ID ไลน์ 0868995139 ครับหรือใจร้อนโทร 0868995139 ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
องค์นี้ขอแบบติดต่อเป็นทางหลังไมค์แล้วกันนะครับ
คุยทางหลังไมค์นะครับ
ครับผม
นี่แหละครับเป็นเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะที่ทางร้านแจ็คเสมานำให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษาแล้วก็มีเปิดให้บูชานะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถมาชม ที่ร้านเขาได้ครับร้านอยู่ที่
ร้านผมอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 นะครับ
ครับ
ปากซอยลาดพร้าว 127 ครับ
ครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ
ครับ
ท่านใดใจร้อนนะครับโทรมาที่ 0868995139 ID Line 0868995139 ครับ
ครับ ครับ ครับ นี่นะครับก็เป็นเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หงส์นะครับหลากหลายรุ่นนะครับที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม แล้วก็เปิดให้บูชานะครับ ก็ สามารถติดตามชมในทาง YouTube นี่นะครับช่อง Sornor Channel นะครับก็จะมีเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของพระเกจินะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษาแล้วก็เปิดให้บูชานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ